สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกับวันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่วรรณแซ่บนัวค่ะวันนี้พามาชมสวนบักม่วง อัปเดตบักม่วงพี่น้องมาเบิงมหาชนก เปรี้ยวสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยเพื่อน <laughs> สมคักเด้นี่ เปรี้ยวมากเลยผู้ใดกินได้หน่วยหนึงเนี่ยไปจ้างเลยเนาะคุณนะพี่น้อง อัปเดตสวนมะม่วงค่ะ มหาชนกสมแห้งพี่น้อง มากอบ้านเฮาเก่าละเออ อากาศร้อนหลายเบิ่งแหน่อันนี้กำลังสิลงใหม่พี่น้อง ปลูกพอได้กินละราชินี ราชินีพี่น้องอ้าวเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆราชินีหน่วยใหญ่บ่ราชินีบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาได้มื้อนี้อัปเดตสวนมะนาว เออในพี่น้อง ดินแห้งเนาะ ดินแห้งหลายมันร้อน อากาศร้อนพี่น้องเดือนเมษาเนี่ยบักนาวบักนาวว่ามีดอกเลยพี่น้องเบิ่งดู ฝรั่งกิมจู เบิ่งฝรั่งกิมจูวันหนึ่ง สอง สาม สี่ แห้งพี่น้องรดน้ำจั่งใดก็บ่ซุ่ม อากาศร้อน ใส่เสียงซาวด์แทร็กแน่เนาะ <laughs> นะส่วนบักนาวก็แห้งพี่น้อง โอ้ ให้มาฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติด้วยนี่ เห็นปะอัปเดตสวนบักม่วงพี่น้อง อากาศร้อนเนาะ เออ ทหารมาแล้ว ทหารออกรบพี่น้อง <laughs> ทหารออกหากินอ้าส่ำนี้ละพี่น้องจ้าข่อยสิเดินดงไปเฮ็ดงานก่อนบัดนี้ อัปเดตสวนให้เบิ่งเนาะ อากาศร้อน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแม่วรรณแซ่บนัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่วรรณแซ่บนัวด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่วรรณแซ่บนัวสิตามตอบทุกคอมเมนต์เลยจ้า บ๊ายบาย